เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ จี ดี พี และ หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ จี เอ็น พี หนึ่ง จี ดี พี วัดมูลค่าการผลิตที่เกิดขึ้นภายในประเทศ สอง จี ดี พี ยึดพื้นที่เป็นหลักโดยไม่คำนึงถึงสัญชาติของผู้ผลิต สาม จี เอ็น พี เท่ากับ จี ดี พี ลบ รายได้สุทธิจากปัจจัยการผลิตที่ได้รับจากต่างประเทศ สี่ จี เอ็น พี ยึดสัญชาติของผู้ผลิตเป็นหลัก โดยไม่คำนึงว่าการผลิตจะเกิดขึ้นที่ใดในโลก ห้า จี ดี พี หมายถึงมูลค่าสินค้าและการบริการขั้นสุดท้ายที่ผลิตในประเทศ ในรอบระยะเวลาหนึ่ง โจทย์ข้อนี้นะ เขาถามเกี่ยวกับ จี ดี พี และ จี เอ็น พี นะ จี ดี พี คืออะไร จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศเนี่ย ย่อมาจาก Gross Domestic Product นะ โดยคำว่า Domestic เนี่ย แปลว่าภายในประเทศนะ ซึ่งมันคือมูลค่าตลาดของสินค้าและการบริการขั้นสุดท้ายที่ผลิตขึ้นในประเทศภายในระยะเวลาหนึ่งปีนะ โดยไม่ขึ้นว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติก็ตามนะ แต่จะต้องเกิดขึ้นภายในประเทศไทยนะ ซึ่ง จี ดี พี เนี่ยเป็นดัชนีชี้วัดผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศนะ และสามารถ สามารถที่จะบ่งชี้ค่าครองชีพของประชากร ค่าครองชีพของประชากรในประเทศนั้นๆได้ด้วยนะซึ่งเอาง่ายๆก็เข้าใจง่ายๆก็คือเราจะมองแค่ภายในประเทศถูกไหม ไม่ว่าคนไทยหรือคนญี่ปุ่นหรือชาวต่างชาติที่มาลงทุนในไทยนะ ถ้าเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ย เราจะมองเป็น จี ดี พี เสมอเลยนะ ก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ทีนี้เรามาดู จี เอ็น พี จี เอ็น พี คืออะไรนะ จี เอ็น พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติ จี เอ็น พี เนี่ยย่อมาจาก Gross National Product นะ ซึ่งคำว่า National เนี่ยแปลว่าสัญชาตินะ เชื้อชาติอะไรแบบนี้นะ ก็คือขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเลยนะ จี เอ็น พี เนี่ยคือมูลค่าของสินค้า และการบริการขั้นสุดท้ายที่ผลิตขึ้นโดยบุคคลในประเทศนั้นๆนะ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ตาม ก็ให้เราลองนึกภาพคนไทยเนี่ยไปผลิตของที่ต่างประเทศนะ หรือผลิตในประเทศหรือไม่ว่าจะคนไทยอ่ะไม่ว่าจะผลิตที่ไหนก็ตามนะ เราจะถือเป็น จี เอ็น พี เสมอนะ ก็คือให้ดูที่ตัว N นะ ย่อมาจาก national เนาะ ในขณะที่ตัว D นะ ย่อมาจาก domestic ซึ่ง D เนี่ย domestic ภายในประเทศนะ เราก็ดูประเทศเราเป็นหลักถูกไหม พื้นที่ประเทศในประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็น จี ดี พี หมดเลย ในขณะที่ จี เอ็น พี คนไทยทำอะไรบ้าง เป็น จี เอ็น พี หมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะทำที่ไหนก็ตามนะ จี เอ็น พี นะ แต่ต้องเป็นคนไทยเท่านั้นเนาะ ในขณะที่ จี ดี พี นะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ แต่จะต้องทำที่ประเทศเท่านั้นเนาะ อันนึงเจาะจงที่ อันนึงเจาะจงบุคคลเนาะ อันนึงเจาะจงสถานที่ อันนึงเจาะจงบุคคลเนาะ ซึ่งสูตรการคำนวณ จี เอ็น พี เนี่ย มีวิธีคำนวณก็คือจะเอา จี ดี จี เอ็น พี เนี่ยจะเท่ากับ จี ดี พี นะ บวกด้วยรายได้สุทธิจากต่างประเทศนะ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าข้อนี้เนี่ยผิดแน่นอนนะ เพราะว่าเราจะต้องรู้สูตรการคำนวณ จี เอ็น พี เนาะ อันนี้ก็ผิดนะ ต้องเป็น จี เอ็น พี บวกด้วยรายได้สุทธิจากปัจจัยการผลิตที่ได้รับจากต่างประเทศ ซึ่งเรามองง่ายๆเนี่ย ก็คือ จี เอ็น พี เท่ากับ จี ดี พี บวกไทยทำนอก ลบด้วยนอกทำไทยนะ ไทยทำนอกในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศ ในขณะที่ลบด้วยนอกทำไทย นอกทำไทยเนี่ยหมายถึงต่างประเทศเนี่ยมาลงทุนในไทยเนาะ นี่ก็จะเป็นสูตรวิธีการคิด จี เอ็น พี นะสำคัญมากนะ ข้อที่สามเนี่ยต้องจำให้ได้นะ จี เอ็น พี เท่ากับ จี ดี พี บวกรายได้สุทธิจากต่างประเทศนะ บวกนะ ไม่ใช่ลบนะ บวกเท่านั้นเนาะ บวกนะ บวก ต่อมาเรามาดูช้อยข้ออื่นๆกันต่อเนาะ โจทย์เขาถามข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อสามเนี่ยแหละผิด สูตรมันคือบวกกัน ข้อที่หนึ่งนะ เขาบอกว่า จี ดี พี วัดมูลค่าการผลิตที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทยเนาะ เกิดขึ้นภายในประเทศ จี ดี พี D แปลว่า domestic domestic แปลว่าภายในประเทศ แปลว่าสนใจแค่ภายในประเทศ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งก็ถูกเนาะ ต่อมาข้อที่สองเขาบอกว่า จี ดี พี ยึดพื้นที่เป็นหลักโดยไม่คำนึงถึงสัญชาติของผู้ผลิต ยึดพื้นที่เป็นหลักก็ถูกอีกเหมือนกันนะ จี ดี พี สนใจสถานที่ถูกไหม จี เอ็น พี สนใจบุคคล ต่อมาเขาบอกว่า จี เอ็น พี ยึดสัญชาติของผู้ผลิตเป็นหลัก โดยไม่คำนึงว่าจะผลิตที่ไหนก็ตามในโลก อันนี้ก็ถูกอีกเหมือนกันเนาะ จี เอ็น พี National สนใจแค่บุคคล สัญชาติเชื้อชาติ ต่อมาข้อที่ ห้า จี ดี พี หมายถึงมูลค่าสินค้าและการบริการขั้นสุดท้ายนะ ที่ผลิตในประเทศในรอบระยะเวลาหนึ่งก็คือ หนึ่ง ปีเนาะ ซึ่งข้อ ห้า นี้ก็ถูกอีกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น ข้อ ยี่สิบเจ็ด นะเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะ ก็ตอบข้อ สาม เลยนะ ซึ่ง keyword หลักๆ ข้อนี้เนี่ยมีแค่ว่า จี ดี พี สนใจสถานที่ จี เอ็น พี สนใจบุคคลแค่นี้นะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ตอบข้อที่ สาม ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
มาล้อมวงกันติว ได้ความรู้ชิวๆเลยค่ะ